ตามมา ตามมา พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ช่องบุญหลายสายยาวครับ มื้อนี้แซงรถไถก่อน เดินทางครับไปที่บ้านจองก่อ ไปหาคุณพ่อนะครับ อยู่สวนอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเหมือนเดิมครับ ผ่านโพกระสังครับ แยกนี้มุ่งหน้าไปกันทรอมนะครับ ส่งผลิตภัณฑ์ในเครือของบ่าวบุญมาพันดวงคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้เพิ่นสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ชัวร์พาวเวอร์นะครับ พร้อมกับยาสีฟันแอสตราแซนครับ ทั้งสองสูตรนะครับ คุณพ่อบอกเอามาทั้งสองสูตรเลยนะครับ ไปออกเดินทางกันพี่น้อง ช่วงนี้ใกล้สิเที่ยงแล้วครับ ทีมงานครับ ต้อนรับคือเก่าเหมือนเดิม สองหนุ่มมาหาคุณพ่อคุณแม่นะ คือเก่าเหมือนเดิม
หยอก มักหยอก
มักหยอก มักหยอก
มันมักหยอก
ทักทาย
มันมักเล่นนำ
นี่มาท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม
นั่งก่อน
เออ โอเค ผู้นี้นอนเฉยครับ โอ้ ทางนี้กำลังคออยู่ครับผม ฟังตลอด ฟังตลอดครับ
จะไม่เข้าใจค่ะ
นี่ยายกำลังเล่น
ตลอด อยู่นี่ เบิดมื้อเบิดคืนอยู่นี่แหละ
พี่บอกแล้วไงว่าพี่เข้าใจ
เฮ็ดใหม่แล้วบ่ เวลาข่าวมันคือบ่ติด
อ๋อ ข่าวบ่
ฮอดข่าวปุ๊บตัดออกไปจ่อย
เดี๋ยวปรับใหม่ครับ มัน
มาในคืนมันขาดๆ ก็มาอยู่
ครับผม
ขัดๆ เขินๆ อยู่ มันมาบ่ตลอด
ปรับเรื่อยๆ ปรับเรื่อย
ๆ ว่ามื้อใดมื้อนี้ ครับ อยากฟังไอ้เพชรพาโอมาก็พอฮอดเวลาก็ โอ้ย บ่ได้ฟังใจดี
<laughs>
เปิดหา
ซุปเปอร์ชัวร์ สบู่อย่างละสีเลยเนาะครับ สองสูตรเลย เอายาสีฟัน ยาสีฟัน
1,038 บาทเนาะ
ครับผม อันซุปเปอร์ชัวร์จัก
ซุปเปอร์ชัวร์ซองหนึ่ง
ซองหนึ่ง
เอาสอง เอาสอง เอาสองก็เอาเพิ่ม
ครับ อ๋อ ซุปเปอร์ชัวร์สองซอง แอสตราแซน
เอามาจ่ายแล้วอีกอันซองหนึ่งอีก อันนี้
ครับผม
ครบอยู่ตัวนี้
นี่
ตัวนี้ครบอยู่ตัวนี้
ครับผม หมัก
อีก 580
ใส่จักซองล่ะพ่อ ซุปเปอร์ชัวร์
ผมใส่ไปทั้งหมดละสองซองอันมาก่อน
ครับ
เอาไปลงหมดแล้ว เอาไปลงหมักไว้แล้ว
ครับ
ว่าให้หว่านข้าว
โอ้
อันนี้ก็เอาไปหมักไฮ่มันไว้แล้ว
ครับผม
ไปไถกลบไว้แล้ว
นี่
บาดนี้หว่านข้าวแล้ว จั่งสิไปหว่าน จั่งสิไปลงมันบัดนี้
ครับ ได้ผลจั่งใดแน่ครับ
ได้ผลพอใจ
พอใจเนาะ
พอใจ พอใจ
ครับผม
อันนั้นตั้งแซ่บลาบอยู่หั่นน่ะ
ติดใจเลยติ
อยู่หน้าห้องน้ำ
โอ้
ใส่ตลอด ใส่
ครับ
หัวมันมีแต่รุ่นวีดี
นั่นติ
เออ มีแต่รุ่นแข่งเนี่ย
โอ้ ได้ผลนะ
ก็ได้ผลอยู่
พี่น้องเฮาต้องใส่
ฉีดมันสองเทื่อ ต้องใส่ ฉีดมันสองเทื่อบาดนี้
ครับ ฟาสโกร มิกฟอนนี่ก็ใส่ประจำ
ฟาสโกร
ครับผม 580 ครับ
เอามาอีก 580 เพราะว่ามัน
ขอบคุณมากครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
มีหยังก็โทรหาคือเก่าเหมือนเดิม
ครับผม ติดต่อได้ตลอด
ได้เลย เป็นจั่งใด ลมบูนใช้ดีป่ะแม่
เออ ใช้ดี แต่ว่ามัน นี่ฝามันบ่อัน
ครับ
มันเปิดออก มันไหลออก
ไหลออกบ่
แล้วบ่ บางคันว่าเป็นไปได้ อย่าใส่ตัวฝานี่
ครับ
ใส่แบบนี้
โอ้ ครับ ครับ
นี่ใส่แบบอันนี้
เอามาถอกใส่
ก็ท่าน
ผู้เฒ่าใส่มันจะบ่หอม
มันจะบ่
แม่น แม่น อ๋อ
เขาใส่ลูกกลิ้งนะ
เดี๋ยวแจ้งเพิ่นให้ เดี๋ยวแจ้งเพิ่นให้
ใส่แบบลูกกลิ้ง
บ่ต้องใส่ลูกกลิ้ง ใส่ฝาจุก
เออ ฝาจุกติ ครับ
เพราะตัวนี้เบิ่งที่ฝามันอ้า มันไหลออก
แม่นบ่
บุญหลาย
มันระเหย
อันนี้เปิดมาผู้เฒ่าแม่นบ่ เขาจะสิว่างอันนี้
มันเหี่ยทิ่ม
อันนี้มันสิเหี่ย
อยู่ที่โรงงานพุ้นแหล้ว เพิ่นสิปรับให้แหล้ว
ผมว่าเป็นไปได้ เปลี่ยนฝาซะ
ครับ
มัน
บ่ต้องเฮ็ดหลอดแบบนี้
เออ บ่ต้องเฮ็ดหลอดแก้วจังซี่หรอก
อ๋อ
หลอดบีบจังซี่มัน
เดี๋ยวแจ้ง
อันตราย เหี่ยทิ่ม
นี่เอามาถอกใส่ด้วยนี่
ครับ
เห็นผม
เอามาถอกใส่ เอามาหยด
ผมฟังในวิทยุ อ่านเขาย้ายแล้วว่า
เอามาทาหัวเข่า
เอาทั้งนี้ ทั้งนี้เหี่ยทิ่มแล้ว
แม่น แม่น แม่น
เออ ที่ว่าเอาผมว่าทั้งนี้ ทั้งนี้มันเหี่ยแล้ววะ
ครับ เดี๋ยวค่อยปรับกันไป
เออ ครับ
เดินทางครับผม
ครับผม ครับ
อ๋อ เป็นจุกๆได้เลยได้
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณพ่อ คุณแม่นะครับ อ้าว เดินทางกันต่อครับ พุ้นนะ เตรียมลำมันไว้นะครับ ปลูกมันสำหรับซุปเปอร์ชัวร์นะฮะ ขอบคุณคุณแม่คุณพ่อที่สั่งซื้อบุญมาซุปเปอร์ชัวร์ยาสีฟันแอสตราแซนนะครับ ขอบคุณครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ทางบ้านจองกอครับ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์บุญมาซุปเปอร์ชัวร์พาวเวอร์นะครับ ไปหมัก เอาไปลงดินครับ เพาะปลูก บ่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวนครับ ได้หมดนะครับ บำรุงดิน ปรับปรุงดิน จุลินทรีย์แข็งแรง 100% นะครับ แล้วก็ขอบคุณยาสีฟันแอสตราแซนครับ เพิ่นสั่งซื้อไปทั้งสองสีสองอย่างครับ สีเขียวกรีนที สีม่วงเปลือกมังคุดนะ ใช้ดีทั้งสองอย่างสองสูตรนะครับ เอา เดินทางกันต่อพี่น้อง ไปทางอมรเทพในขุนหาญครับ ทีมงานอมรเทพเพิ่นสั่งผลิตภัณฑ์วีวันไว้ครับ วีวันสำหรับคุณผู้ชายนะ คุณพ่อบ้าน อยากที่จะกระชุ่มกระชวยนะครับ ต้องใช้ผลิตภัณฑ์วีวันเฮิร์บ พี่น้องเด้อนะครับ ครับ หลังจากออกจากวงเวียนขุนหาญนะครับ ก็สิมาฮอดละพี่น้อง นี่คือทางอมรเทพรีสอร์ท โรงแรมอมรเทพเฮาครับ ก็มาส่งผลิตภัณฑ์ให้เป็นประจำเลยสำหรับคุณพ่อนะครับ ที่อยู่ในโรงแรมอมรเทพ มื้อนี้สั่งผลิตภัณฑ์วีวันเฮิร์บ หลังจากที่ส่งผลิตภัณฑ์ครับ วีวันเฮิร์บ ที่ทางโรงแรมอมรเทพครับ มาจบอยู่โรงพักพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าคุณพ่อว่าให้ไปกด ATM กดเงินให้แหน่ พอแต่กดแล้วครับ บ่าวบุญหลายก็ลืมครับ ลืม ATM ค้างอยู่ในตู้ ตู้เลยยึดครับ ต้องมาแจ้งความ ATM สูญหายครับ เพราะว่าเพิ่นเป็น อสม. พร้อมนะครับ ก็เลยมาแจ้งความ แล้วก็จั่งไปเฮ็ดบัญชีใหม่นะครับ นี่ครับ วีวันเฮิร์บเป็นเหตุครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์วีวันเฮิร์บนะครับ นี่คุณพ่อลาวได้สั่งไปใช้หลายกล่องแล้วครับ นะ ก็เลยพาเพิ่นมาอยู่ สถานีตำรวจขุนหาญนะครับ มาแจ้งความเรียบร้อยก็สิไปเฮ็ด ATM ใหม่อยู่ธนาคาร ธ.ก.ส. กดเงินแล้วบ่าวบุญหลายบ่ค่อยได้เคยกดครับ ก็เลยลืมครับ แม่ค้าขายลอตเตอรี่ว่าหยิบให้บ่ทันเลยว่าซั่นว่าตู้ยึดซะก่อนนะครับ อ้าว เป็นไปได้นะครับ เหตุเกิดได้พี่น้องเนาะ ในความผิดพลาดครับผม ขอบคุณผลิตภัณฑ์ V1 Herb จากทีมงานบ่าวบุญมาพันดวงครับ สั่งซื้อได้ครับ ช่องบุญมาทีวี 67 นะครับ ครับ หลังจากที่แจ้งความเรียบร้อยนะครับ อ้าว ก็เดินทางต่อครับ เกิดความผิดพลาดนะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนครับ บทเรียน บทเรียนนะ ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นที่ศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทยเฮานะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนี่ครับ อมรเทพโต๊ะจีนครับ ยิ่งใหญ่ครับ งานน้อยงานใหญ่พร้อมบริการนะครับ สำหรับอมรเทพโต๊ะจีนเฮา ขอบคุณคุณพ่อเด้อนะครับ เกิดความผิดพลาด บ่ได้ว่าดอกลูกเอ้ย เพิ่นว่า อ้าว มื้อนี้ก็ถือว่า ภารกิจเรียบร้อยนะครับ เดินทางกลับครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ช่องบุญหลายสายยาว กดติดตาม กดซับสไครบ์ไว้นำแน่นะ ช่อง YouTube ช่องเล็กๆ ครับ ที่จะนำความบันเทิงนะ รูปแบบของการเดินทาง การทำงาน หรือว่าประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ ก็นำมาฝากมาต้อนกัน ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านที่ผ่านเข้ามาติดตามรับชม มื้ออื่นมื้อหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ